สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้พาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นหว่านแหหาปลานะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเบิ่งเพิ่นได้บ่เบิ่งเอา โอ้ได้อยู่พี่น้อง บ่แม่นเซียนแบงบ่น้อนี่เนาะบาดนี้เนาะ บ่แม่นเซียนแบงค์สายดันบ่เนาะบาดนี้พี่น้องเห็นอยู่นั่น ผมก็จำบ่ได้มันไกลๆนะครับซูมกล้องมาเบิ่งเอา โอ้ได้อยู่ครับพี่น้องครับพูด ได้หลายอยู่ตัวนี้พี่น้อง นี่ครับ ทางนี้เป็นเฮ็ดหยังน้อทางนี้ครับโอ้น่าสิลงมองนะครับยามมองบ่นี่ โอ้ยามมองอีหลีครับพี่น้องครับ ยามมองนะครับ มาเบิ่งมันยามมองครับพี่น้อง เป็นวิถีของชาวบ้านนะครับ พี่น้องครับ ในการทำมาหากินหาอยู่หากินนะครับ ผู้หนึ่งยามมอง ผู้หนึ่งเพิ่นก็หว่านแหครับพี่น้องครับ นี่พุ่นเด้อ ทั้งพุ่นเพิ่นก็หาคือกันครับพี่น้องครับ พุ่น ทั้งนี้ก็หาคือกันครับ นี่ครับ ยามมองคือกันครับ ทั้งพี้หาหยังน้อทั้งพี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ หม่องนี้อยู่ในเขตอำเภอเมือง ติดต่อกับอำเภอยางชุมน้อยนะครับ พี่น้องครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ